สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาใช้เครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ ในการถอดรหัสข้อมูล น้องๆเคยสงสัยไหมครับว่า การใช้ scope เนี่ยการเลือกใช้ scope เนี่ย ในการจับสัญญาณนะครับ ก็สามารถ ใช้งานในการจับสัญญาณต่างๆ ได้หลากหลายนะครับ มีหลายๆงานนะครับ ถ้า scope เราไม่มีฟังก์ชันพวกLogic Analyzer นะครับ แล้วก็บาง scope บางรุ่นก็สามารถติดตั้งโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์เพิ่มเติมได้นะครับ บาง scope ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะ scope ที่มีราคา ต่ำๆจะไม่มี option นี้นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการจับสัญญาณ แล้วก็detect สัญญาณเฉยๆเนี่ยใช้ scope ก็เพียงพอแล้วครับ แต่มีบางงานนะครับที่เพื่อนๆจะต้องดู Data ข้อมูลจำเป็นต้องดูข้อมูลใน Data นั้นนะครับ แล้วก็ถอดรหัสออกมานะครับ แล้วก็มีเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับ คือ Logic Analyzer เนี่ยจำเป็นสำหรับข้อมูลด้าน Data มากๆนะครับ ในการถอดรหัสนะครับ ข้อมูลพันต่างๆนะครับ หรือในการสื่อสารต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยุคดิจิตอลนะครับ อุปกรณ์นี้จะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ แต่ตัวแพงๆก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับ เริ่มต้นนะครับใช้งานแล้วก็ใช้งานที่ไม่ต้องการความละเอียดอะไรมากมายมากนักนะครับ แล้วก็พอใช้ได้เนี่ยก็จะมีพวก Logic Analyzer ขนาด USB นะครับ ตัวละ100กว่าบาทเนี่ยนะครับ ที่ยังเห็นในรูปเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 8 Channel ด้วยกัน Channel 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 8 เนาะแล้วก็จะมีกาวเดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันเลยนะครับ ถ้าใครสั่งซื้อมาแล้วนะครับ ก็สามารถลองใช้ตามพี่ตึบได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนเนาะ ดาวน์โหลดโปรแกรมก็จะมี ตัวโปรแกรมชื่อ Sigrok นะครับ ตัวนี้ Sigrok แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะ แล้วก็เลือก โปรแกรม PulseView นะครับ PulseView ตัวนี้ PulseView คราวนี้เราใช้ระบบบริการอะไรเราก็เลือกตัวนั้นเนาะ อย่างพี่สืบใช้ Windows ก็เลือก PulseView 64 บิตนะครับแล้วก็ติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลง driver ให้เรียบร้อย แล้วก็เสียบเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เราให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้โปรแกรมเลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับพี่สืบติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ PulseView นะ ไอคอนตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค นะครับ โปรแกรมเปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะ ขั้นตอนแรกนะครับ สมมุติถ้าลง driver เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะลิงก์อัตโนมัติเลยนะครับเราเลือก sampling ไว้ที่ 1 เมกนะ แล้วก็เลือกตรงนี้ไว้ที่ 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เราก็ลอง run ดูก่อน ตอนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่สืบจ่ายไฟให้ตัวบอร์ดก่อนนะครับ เมื่อกี้พี่สืบลืมจ่ายไฟให้กับวงจรนะครับ วงจรที่พี่สืบจะ test ในวันนี้นะครับ เป็น IC ตระกูล Max 6675 นะครับ เอาไว้วัด ตัวอุณหภูมินะครับเป็นการสื่อสารแบบ SPI นะครับ แล้วก็ลอง run อีกทีนะ เราก็จะเห็นคลื่นขึ้นมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนาะ นี่มันจะเป็น นี่พี่สืบเปิดโหมด SPI ไว้ด้วยนะ โอเค คราวนี้มันจะยาวนิดนึงนะครับหยุดก่อนก็ได้ เพราะเราตั้งไว้ 1M นะครับ ตรงนี้สมมุติถ้าเราเอาแค่ 1K แล้วกันนะครับ มันก็จะ ไวขึ้น เนี่ยมันจะแค่นี้เอง ไม่ครบรอบ <laughs> ไม่ครบรอบที่โปรแกรมทำงานแล้วกัน ผมตั้งไว้ 10K นะ มันก็จะแกนหาคลื่นไปนะครับ ไม่เจอ 100K เจอแล้วเจอแล้ว นะครับเจอ นี่คือรอบมันเนาะ คราวนี้ผมขอเข้าไปดูใกล้ๆก่อนนะ นี่เราก็ได้ช่วงสัญญาณมานะครับ ช่วงสัญญาณมา ตัว D0 เนี่ยของผมมาเป็น clock นะครับ ตัวเนี้ยตัว D0 เนี่ย ที่ผมป้อนไปตัวนี้นะเป็น clock นะครับ เป็น clock SCK นะ จะได้ ใจง่าย D1 นะครับ ผมเป็น select หรือ CS เนี่ย select control select นะ D2 เนี่ยผมเป็น SO นะครับ ก็ข้อมูลนะ data MISO นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะ เดี๋ยวไม่ย่อแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มันยังไม่ได้ตรง 100% clock เนี่ยมันต้องยาวกว่านี้นะครับเราก็ตั้งตรงนี้ครับ เอาความละเอียดสัก 500 มันให้ละเอียดขึ้นนะ ตัวเลขมากละเอียดขึ้นนะครับ ละเอียดขึ้นนะ โอเค รัน เพื่อนๆก็จะยิ่งตั้งความละเอียดมากนะครับ sampling ต้องสูงตาม มาสัก1 เมกนะ เจอไหมเนี่ยเจอแล้วนะ โอเค เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่า เริ่มขึ้นมาแล้วนะ อันนี้คือ clock นะครับ แต่เพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยทำไม อย่างเงี้ย มันอาจจะเพี้ยนได้นะถ้าเพื่อนๆตั้งไม่ดี ตั้งไม่ดีคือยังไงก็คือเนี่ยเพื่อนๆลองซูมไปดูสินี่3นี่2อันเนี้ยคือ clock ที่มันไม่นิ่งต้องหัดตั้งนิดนึงนะครับรู้สึกว่าให้ทำให้ละเอียดขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้มันจะได้ใกล้เคียงขึ้นผมหยาบนะมันเป็นคือการปัด อันเนี้ยน้องๆก็มาดูว่าเฮ้ย clock เนี่ย มันละเอียดขึ้นหรือยังนะครับ ละเอียดจนที่น้องๆพอใจหรือยังคิดว่าจะไอ้ถอดรหัสมาเนี่ยจะไม่ผิดพลาดแล้ว นะครับก็ลองดูนะ เดี๋ยวพี่สืบก็จะเพิ่มอีกสักหน่อย 2 เมกนะ ให้ละเอียดเยอะๆเลย ดูซิว่ามันจะได้อยู่ เนี่ยมันจะดูแบบนิ่งขึ้นนะ ดูเนียนขึ้น ดูแบบ smooth เนี่ย ไม่มียักยิกยักอะไรละ คราวนี้เราก็เพิ่มความมั่นใจตัวเองได้แล้วครับว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ย มันใกล้เคียงแล้วความเป็นจริงนะ เราก็มาดู มันก็ถอดรหัสมาให้นะ จาก Data เนี่ยก็คือ MISO เนี่ยเห็นไหมเป็น0เห็นไหม0เนี่ย Data เป็น0 0 0 ตรงนี้ยังเป็น0อยู่นะ เนี่ย เห็นไหม นี่ก็เป็น1นะครับ โอเค 0 0 0 0 0 0 1 นะครับ เป็น 1 เพราะว่ามันไม่ใช่ 1 1 นะ มันเอ้ย ไม่ใช่ 2 ลูกนะครับ 1 cycle นี่เห็นไหม1 cycle 1 cycle ก็เป็นพันยาว 1 cycle 1 cycle นะครับ เมื่อถอดรหัสมาได้ก็จะเป็น 0 0 0 0 0 นะ 0 กี่ตัวเนี่ย 5 ตัว แล้วก็เป็น 1 แล้วก็ 0 0 นะครับ แล้วก็เป็น 0 0 0 1 0 0 0 1 นะครับ ก็จะเป็นเนี่ย ถ้าถอดแปลงออกมาก็เป็นเลข 4 นะครับ ก็คือเท่าไหร่เนี่ย 1 2 4 ใช่ไหมครับ อันเนี้ยในเนี้ยมันก็จะเป็น 4 นะ อันนี้ก็จะเป็น 1 2 2 ไม่มีเนาะ 4 ไม่มี 8 ไม่มีนะครับ แล้วก็มา 1 อีกตัวหนึ่งเลย ก็คือนี่เป็น 4 บิตนะ ก็เป็น 1 1 ก็ไปถอด ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตรงอุณหภูมิมันเท่าไหร่เดี๋ยวพี่สืบเปิด Modbus Pool ให้ดู เพราะพี่สืบดึงเซนเซอร์ตัวนี้ขึ้นModbus ไว้นะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อโปรแกรม Modbus Pool มาแล้วค่าก็แสดง 3,250 ก็คือ 32.5 องศานะครับ ก็จะขึ้นลงขึ้นลงอะไรตามนี้นะ ค่าที่เราอ่านได้ล่าสุดแล้วกัน มันไม่ได้อ่าน real time นะครับ ก็จะเป็น 0411 นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเอา SPI นะครับ SPI บิตเนี่ยมาตัดออกไป 3 บิตนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ ให้เราตัดไป 3 ตัว 3 ตัวหลังเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นอันใหม่แล้ว เป็นชุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2 4 8 เห็นไหม ก็กลายเป็นเลข 2 เนาะ เพราะมันมีเลข 1 ตรงเลข 2 นี่ก็เหมือนกัน 1 2 4 8 เนี่ย เป็นเลข 1 ที่เลข 8 นะ มันก็เป็น 082 นะครับ คราวนี้ 082 เนี่ย มันได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะเป็น 082 เนาะ เราก็ต้องแปลงเป็นเลขจำนวนเต็มก่อน อันนี้มันเป็น hex นะ เป็น hex hex นี่เป็น hex เราก็ต้องแปลงเป็น dic นะครับ โดย นี่ เอาตัวเลขมาก่อนเลย เลข นี่ ตรงนี้เป็นเลขเท่ากับเลข2นะ 2นะครับ ใส่2ไปก่อน บวก นะครับ 1 2 ใช่ไหม เป็นเลข2นะ 4 8 16 32 64นะครับ 128 128นะ เลขเนี้ย ไล่ให้ดีนะ 1 2 4 8 16 32 64 128นะครับ อันนี้ผมทวนให้ดูเฉยๆนะ จริงๆมันมีทูอีกนะ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็เนี่ยเท่ากับ 118 บวก 2 ก็เท่ากับ 130 นะครับ 130 คูณด้วยสูตรนะครับ สูตรก็คือตัว Max 6675 เนี่ย มันจะต้องเอา 130 เนี่ย คูณด้วย 0.25 ต่อ step นะ 0.25 นะครับ 130 คูณใช่ไหม คูณด้วย 0.225 เพราะมันทีละ step 0.25 นะ ปุ๊บ มันก็จะได้ 32.5 องศานะครับ ถ้ามันขึ้นมาแค่ 1 step เนี่ย มันก็จะได้ 32.75 เท่านั้นเองนะครับ มันจะขึ้นทีละ 0.25 องศาต่อ step นั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะย้อนกลับมาได้แหละ ตอนนี้อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 33 นะครับ มันก็อ่านถอดรหัสออกมาได้เนาะ ส่วนใครต้องการให้มันแปลงออกมาเลยนะครับ ซึ่งมันจะยากนิดนึง เพราะว่าตัวนี้มันถอดรหัสเป็น FPI นะครับ มันไม่ได้ถอดรหัสเป็น IC Max 6675 เลยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าตัว Max 6675 นั้นมีการทำงานอย่างไร ต้องไปอ่าน Data Sheet นะครับ ตรงนี้ในส่วนนี้นะครับ เราก็ตัดออกตามนี้เลย มันจะได้สูตรตามนี้เลยครับ โอเค สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มีคำถามนะครับในการใช้โปรแกรมในการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับ และการประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับ ทางด้านอุปกรณ์อิเล็กและไฟฟ้านะครับ และทางด้านโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ บางอย่างไม่รู้พี่สืบไม่รู้ไม่ทราบนะครับ อาจจะเข้าใจผิดนะครับ ก็พี่สืบก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ และเพื่อนๆที่ต้องการความรู้นะครับ และต้องการข้อมูลต่างๆนั้นก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่สืบขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย